สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับ พี่น้องที่เกิดปีระกา นะครับ วันนี้สำหรับดวงคนที่เกิดปีระกาครับ ปีระกาปีไก่นะครับ ลักษณะของไก่นะครับ ก็คือหมายถึงความขยันขันแข็งในการทำมาหากินนะครับ มีความกระตือรือร้น กระปี้กระเป๋ากับการเริ่มต้น ในวันใหม่ทุกๆวันนะครับ ด้วยจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสและเบิกบาน มีความพอเพียงในการดำรงชีวิต และความเป็นอยู่ตามธรรมชาติ อย่างดียิ่งนะครับ สำหรับคนปีละกา ทีนี้มาดูบุคลิกลักษณะของคนที่เกิดปีระกาบ้างครับ บุคลิกลักษณะเป็นคนที่มีนิสัยไอ้มีสติปัญญาดี มักใหญ่ไฟสูง ชอบสอดรู้สอดเห็น มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์แปลกๆ รักความสนุกสนาน ความสะดวกสบาย รู้เท่าทันคนอื่น ชอบพูดจาตลกโปกฮา มีคารมคมคาย มีฝีไม้ลายมือในการทำงานค่อนข้างดี มีความจริงจังกับชีวิตค่อนข้างมาก คาดหวังสูง เจ้ากี้เจ้าการ จู้จี้จุกจิก ชอบวิพากษ์วิจารณ์ จนบางครั้งอาจเกิดการกระทบกระทั่งกับบุคคลอื่นได้ง่าย เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว แสนงอนขี้น้อยใจ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะยอมรับความเป็นจริง สักเท่าไหร่นักนะครับ คือไม่ยอมรับความเป็นจริง ในสภาวะที่เป็นอยู่มากนักนะครับ มาดูการงานและอาชีพ การงานและอาชีพที่เหมาะสมก็คืองานที่มีเนื้อหาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หรืองานที่มีลักษณะที่ต้องเดิน เดินทางติดต่อประสานงานกับบุคคลอื่นตามสถานที่ต่างๆ เป็นคนเจ้าระเบียบทำงานละเอียดรอบคอบจนบางครั้ง เหมือนคนที่จู้จี้จุกจิกทำให้ คนที่ร่วมงานด้วยหงุดหงิดรำคาญนะครับ อาชีพที่เหมาะสมก็คือ งานบริหารงานบุคคล พนักงานตรวจสอบ การบัญชี การเงินเกี่ยวข้อง กับการใช้ทักษะการพูดจาและการแสดง ก็สามารถทำได้ดีเช่นกันนะครับ เช่นนักโต้วาที เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจ นักประชาสัมพันธ์ พนักงานขายที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งระหว่างประเทศนะครับ ทีนี้มาดูเกี่ยวกับการเงินมั่ง การเงินเป็นคนที่มีความสามารถในการจัดสรรด้านการเงิน เป็นอย่างดีนะครับ และมีประสิทธิภาพ ดังนั้น การที่จะประสบปัญหาทางด้านการเงินจึงเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก เว้นเสียแต่ว่า ถูกหยิบยืมจากญาติสนิทมิตรสหายและคนใกล้ตัว นะครับ คนที่รู้จักคนใกล้ตัวญาติ ต่างๆที่มาหยิบยืมส่วนมากจะไม่ได้คืนนะครับ คนปีละกา ทีนี้รวมถึงการใช้จ่ายในเรื่องการลงทุนนะครับ การทำธุรกิจ ที่อาจผิดพลาดได้จนเกิด ทำให้เกิดความเสียหายทางการเงิน หรือสภาวะทางการเงินอาจสะดุดหยุดลงได้อย่างกระทันหัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เป็นเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆนะครับ เพราะคนที่เกิดปีละกานี่ ก็เหมือนไก่นะครับ ชอบหาคุ้ยเขี่ยหาเงินอยู่ตลอดเวลา ก็ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ ทีนี้มาดูเรื่อง คู่ครองความรัก นะครับ เรื่องคู่ครองเป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะครับ ค่อนข้างหมกมุ่นมากในกามารมณ์ เป็นคนที่เอาเอาใจเก่งช่างประจบสอพอ มีเสน่ห์มัดใจเพศตรงข้ามให้ลุ่มหลงได้มาก ส่วนใหญ่จะเป็นคนเจ้าชู้มากคู่ครอง กว่าจะพบเจอรักแท้ก็ต้องลองผิดลองถูก ทำให้ตัดสินใจเลือกคู่ครองผิดพลาดได้ง่ายนะครับ ส่วนมากสมัยวัยรุ่นก็ อาจจะมีคนรักคู่ครอง คบ คบคนเยอะ คบ มากหน้าหลายตา กว่าจะพบรักแท้ก็ เสียเวลาไปเยอะนะครับ มีการลองผิดลองถูกไปเยอะ นะครับ คู่ครองที่เหมาะสมสำหรับคนที่เกิด ปีระกานะครับ คือคนที่เกิดปีมะโรง และมะเสงนะครับ คู่ครองที่เหมาะสมคนเกิดปีนี้ เป็นคนปีมะโรงและก็ปีมะเสงนะครับ เพราะจะมีความเฉลียวฉลาด มีทัศนคติที่ตรงกัน คนที่เกิดปีฉลู เพราะมีความละเอียดรอบคอบ สามารถเติมเต็มในส่วนที่ขาดของกันและกันได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่คู่ครองที่ไม่เหมาะสมกับปีละกาเลยนะครับ คู่ครองที่ไม่เหมาะสมฟังไว้นะครับ ถ้ามีแล้วก็ไม่เป็นไร ก็ ทำใจอย่างเดียว แต่ถ้าไม่มีก็ระมัดระวัง ต้อง เสาะแสวงหา ตามปีที่ถูกโฉลกกับเรานะครับ ปีที่ไม่เหมาะสมเลยนะครับ สำหรับคนเกิดปีละกา คือคนที่เกิดปีเถาะ สอง ปีจอ และก็ ปีละกา สามปีนี้นะครับ ไม่เหมาะสมกับคนที่เกิด ปีละกานะครับ ก็คือปีเถาะ ปีจอ และก็ปีละกาด้วยกันเองนะครับ ปีละกากับปีละกามันมันรู้ทันกันนะครับ อันนี้อยู่ด้วยกันก็ไม่เหมาะสม แต่ปีที่เหมาะสมคือปีมะโรงมะเสง นะครับ ปีฉลู พวกนี้เป็นปีที่เหมาะสมกับคนที่เกิดปีระกานะครับ ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพบ้าง สุขภาพของคุณ คนที่เกิดปีระกาปีไก่นะครับ ว่าปีนี้สุขภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ด้านสุขภาพนะครับ ในวัยเด็ก มีสุขภาพที่แข็งแรง เอ้ยที่ไม่แข็งแรงนะครับ ขี้โรค เจ็บป่วยเป็นโรคเล็กๆน้อยๆ เป็นประจำสม่ำเสมอ แต่พอโตขึ้นมาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงดี แต่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบบย่อยอาหาร นะครับ ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือหลอดลมอักเสบเป็นต้นนะครับ เป็นคนที่ มีโรคภัยไข้เจ็บมาตั้งแต่เล็กนะครับ สรุปก็คือ เป็นบุคคลที่ หาเงินเก่งนะครับ คนเกิดปีระกา ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แก้ไขปัญหาได้ง่าย ได้คล่อง เป็นบุคคลที่เฉลียวฉลาด มีความรู้เท่าทันคนนะครับ ปัญหาเรื่องการเงินก็ เกิดขึ้นได้ไม่นานครับ ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ เพราะคนเกิดเกิดปีไก่นี่ก็คุ้ยเขี่ยหาเงินเก่ง กระตือรือร้น ขยันทำมาหากินนะครับ สรุปแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ ชีวิต ของคนเกิดปีระกา โอกาสรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีเยอะครับ ในปีนี้ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สำหรับคนเกิดปีระกานะครับ วันพรุ่งนี้ ก็ปีถัดไปครับ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ